ทำผิดก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย อยากให้มองเป็นเรื่องปกติมากกว่าครับ คือที่ผมเอาเรื่องนี้มาพูดนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเมื่อก่อนตัวเองเนี่ย ไม่แบบมีความคิดที่แบบว่า ผมเนี่ยไม่สามารถทำอะไรผิดได้เลย คือเป็นคนที่ต้องเป๊ะทุกอย่างนะครับ อารมณ์แบบ perfectionist นั่นแหละ คือทำทุกสิ่งจะต้อง perfect ที่สุด พอดแคสต์ก็ต้องออกมาดีที่สุด ถ่ายคลิปถ่ายอะไรก็ต้องออกมาให้ดีที่สุด ทำงานที่ตัวเองทำก็ต้องออกมาดีที่สุด ร้องเพลงก็ต้องออกมาให้ดีที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำออกมาให้ perfect ที่สุด ไม่ได้หมายความว่าการที่ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีสุด ไม่ดีนะครับ แต่ความหมายคือ มันทำให้เราเนี่ย เคร่งเครียดกับการทำทุกสิ่งเกินไปนะฮะ เพราะว่าเราต้องทำให้ทุกอย่างเนี่ยออกมาดีที่สุดเสมอ ก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาคุยกัน เผื่อที่จะมีใครเป็นอย่างเดียวกันกับผมนะครับ เวลาที่ทำอะไรต้อง perfect ที่สุดถึงจะสามารถทำสิ่งนั้นได้ ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรสักที เนื่องจากเราไม่ perfect สักอย่างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอามาพูดกันครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากมัน เราต้องรู้ก่อนว่าไอ้สิ่งที่เราทำผิดพลาดไปนั้นน่ะ เราได้เรียนรู้อะไรจากมัน อย่างเช่นว่าครั้งนี้เราทำ อ๋อ มันผิดเพราะเรา ดูไม่ดีเอง หรือเฮ้ยครั้งนี้มันผิดจากการที่ เรา คำนวณตัวเลขผิดนะ หรือครั้งนี้มันผิดจากการที่เราตัดพลาดตัดผิด อันนี้ผมยกตัวอย่างจากการที่ผมทำสแตนเลสนะครับ ก็อยากจะให้มองกลับไปดูว่าเรานั้น ผิดตรงไหนและสามารถเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้าง ในสิ่งที่เราผิดไปเนี่ย เราจะเอามาปรับแก้ตรงไหนได้บ้างให้มันดีขึ้นได้ อันที่สองเนี่ยอยากให้กลับไปดูว่ามันทำให้เราเนี่ยดีขึ้นยังไงบ้าง จากเมื่อก่อนเราเป็นคนที่ตัดไม่เป๊ะใช่ปะอันนี้เรามาเรียนรู้ว่าทุกการตัดสแตนเลสนะครับ เวลาที่เราจะประกอบงานก็ต้อง ใช้ไฟเบอร์ในการตัด ก็มาดูกันว่าตัดแล้ว ทำไมครั้งนี้มันไม่เป๊ะ อ๋อ เพราะใบมันเบี่ยง อันนี้ก็เลยลองแก้จากการที่ เราจะตัดตรง แล้วก็ขยับออกจากตัว ที่เราจะตัดให้มันดีขึ้นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมยกตัวอย่างนี้จะเข้าใจกันไหม คือเอาง่ายๆว่าเราจะดีขึ้นจากเรื่องนี้ได้ยังไงได้บ้างครับ ที่มันเกิดความผิดพลาดขึ้น ดูซิว่าเราจะได้เรียนรู้อะไร แล้วมันจะทำให้เราดีขึ้นในทางไหนได้บ้าง บางทีมันอาจจะทำให้เราเก่งด้านนี้มากขึ้น บางทีมันอาจจะทำให้เรารู้ลึกเรื่องนี้มากขึ้น สิ่งเหล่านี้สำคัญกับเรายังไง เพราะเวลาครั้งหน้าที่เราทำอีกเราก็จะรู้ว่า เราควรจะทำอะไรและเราควรจะทำแบบไหน ข้อที่3นี่สำคัญมากครับ ใครมองเราแบบไหนก็ไม่สำคัญเท่าที่เรานั้นมองตัวเองครับ เพราะว่าบางครั้งเราทำผิดพลาดเรามักจะด่าว่าตัวเองจนบางครั้งเราไม่ได้ดูเลยว่าคนเรามันสามารถผิดพลาดได้ คนเราสามารถ ทำงานผิดพลาดได้ครับไม่เป็นไรเลย เราแค่แก้ไขมัน ว่าถ้าเราไม่ผิดพลาดเราก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยแล้วเราจะเก่งได้ยังไงในเมื่อเราไม่ผิดพลาด ไม่ว่าคนคนไหนล่ะครับถ้าไม่ผิดพลาดก็ไม่ได้เรียนรู้คนที่มีประสบการณ์เขาเองก็ผิดพลาดมาเยอะเขาก็เจ็บมาเยอะเขาจึงได้เรียนรู้ แต่เราคิดว่าเรา จะเรียนรู้จากเขาโดยที่เราไม่ผิดพลาดเลยเป็นไปไม่ได้ครับเราต้องมีผิดพลาดบ้างเพื่อที่จะได้เรียนรู้ในแบบของตัวเองบ้าง ไม่งั้นการที่เรา ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆโดยไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย มันก็ จะย่ำอยู่ที่เดิมครับและถ้าเราไม่ผิดพลาดเลย ก็เหมือนเรา ไม่ได้พัฒนาไปข้างหน้าครับ เพราะเราไม่เคยผิดพลาดเลยแสดงว่าเราทำสิ่งที่คนคนอื่นเขาก็ทำกันอยู่แล้ว ส่วนอะไรที่เราผิดพลาดเราอาจจะพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้อีก พยายามมองเรื่องความผิดพลาดนี้ให้เป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะครับ เพราะว่าเราทำอะไรมันก็ไม่อาจจะเป๊ะขนาดนั้นหรอกครับบางครั้งก็มีผิดพลาดบ้างก็ ให้อภัยตัวเองบ้าง แล้วก็ หาวิธีที่จะทำให้มันดีขึ้นนะฮะ ไม่ใช่ว่าผิดพลาดแล้วเราจะย่ำอยู่ที่เดิมนะครับ ถ้าเราผิดพลาดแล้วก็หาวิธีที่จะพัฒนามันให้ดีขึ้นกว่าเดิม จงเรียนรู้อยู่เสมอครับ อยู่ในสิ่งที่ตัวเองทำนั่นแหละครับไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่คุณสามารถทำให้มันดีขึ้นได้ยังไงบ้างลองตั้งคำถามดูนะครับ จะทำให้มันดีขึ้นยังไงได้บ้าง และ สิ่งนี้ทำไปแล้วใครจะได้ประโยชน์จากมันบ้าง การที่เราตั้งคำถามแบบนี้มันจะทำให้เราเนี่ย สามารถ พัฒนาตัวเองได้ดีมากขึ้นได้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ดีกว่าการที่เราจะมาด่าว่าตัวเองว่าทำไมต้องทำผิดพลาดด้วยหรือทำไมเราไม่เก่งเลย อยากให้กลับไปมองที่การ เข้าใจตัวเองครับว่าการความผิดพลาดเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ ซึ่งอยากให้ทุกคนเข้าใจแบบนั้นครับซึ่งผมเองก็ อยู่กับมันอารมณ์นี้นะครับอยู่กับมันมานานแล้วก็ไม่รู้จะแก้ไขไงเพิ่งมา ได้อ่านหนังสือบางเล่มนะครับแล้วก็ได้ฟังพอดแคสต์บางตอนของ ทั่วไปเลยก็รู้สึกว่าอยากจะให้ ทุกคนนั้น ยอมรับความผิดพลาดนี้เป็นเรื่องปกติของ ชีวิตนะครับจะทำให้เรานั้นใช้ชีวิตได้มีความสุขมากขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ขอให้ทุกคนนั้นใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ